สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ผึ้งจะมารีวิวครีมบำรุงของผึ้งที่ใช้เป็นประจำนะคะ นี่ค่ะ นี่คือการกลับมาของมูและก็รีโว คลิปนี้ผึ้งอยากจะมาการันตีอีกรอบนะคะว่าครีมใช้ดีจริงๆ ดีมากๆ ทำไมถึงยังยืนยันว่าดีจริงๆ เพราะมีเหตุผลค่ะ ตะกี้เนี่ยครีมมูของผึ้งเนี่ยมันหมดค่ะ แล้วผึ้งก็ยังไม่ได้ให้เพื่อนส่งมาให้ ก็เป็นเวลาอย่างน้อยครึ่งเดือน ที่ผึ้งไม่ได้ใช้ครีมมูตัวนี้เลย ก็คือไปใช้น้ำตบ แล้วก็ใช้รีโวตัวนี้ประคองหน้าไปก่อน หน้าผึ้งในบางส่วนนะ ก็คือจุดด่างดำหรือฝ้าหรือจะ รอยบีบสิวที่ผึ้งแบบ แกะมันนิดๆหน่อยๆมันก็เริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นหน้าผึ้งมันก็เริ่มหมองคล้ำด้วยสภาพอากาศ แสงแดดไอแดดบ้านเรานะ มันก็ทำให้หน้าผึ้งแบบว่าเฮ้ยหน้ามันคล้ำอ่ะมันอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะทั้งที่ผึ้งนี่ก็มาร์กหน้าของผึ้งเป็นประจำแต่หลักๆครีมมูตัวนี้มันช่วยให้หน้าเราขาวใส ลดกระลดฝ้าลดสิว มันเป็นครีมที่มีประสิทธิภาพมากเลยค่ะมากที่สุดเลยค่ะสำหรับผึ้ง และเพื่อนๆหลายคนที่ใช้ ผึ้งอยากจะบอกว่ามันได้ผล ผึ้งบอกให้เพื่อนส่งมาให้นะคะเพื่อนก็ส่งมาให้และผึ้งก็เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 20 ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ หน้าผึ้งเริ่มกระจ่างใสขึ้นอ่ะเดี๋ยวเทียบ สีผิวให้ดู เนี่ย หน้าผึ้งมันกระจ่างใสขึ้นนะ จริงๆค่ะ เขาบอกว่าการเทียบสีผิวของหน้าเราให้เทียบที่มือเนาะเนี่ยเทียบแล้วเนาะ ค่ะก็จะประมาณนี้ครีมมูเนี่ยผึ้งอยากจะบอกว่ามันดีมากๆมันใช้ทาแค่กลางคืน ล้างหน้ามาเราจะใช้น้ำตบหรือไม่ใช้ก็แล้วแต่เราก็ลงมูเลยนะคะและผึ้งก็อยากจะบอกว่า กระปุกนี้มันมีแค่10 กรัม10 กรัมและราคามันอยู่ที่490ค่าส่งก็แค่30 บาทค่ะเฉพาะตัวนี้นะ และผึ้งก็ได้ทำการทาครีมไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าการบำรุงหน้าของผึ้งก็คือผึ้งลงน้ำตบไปแล้วแล้วก็รอให้น้ำตบซึมเข้าหน้าแล้วก็จะตามด้วยมูตัวนี้คือครีมตัวนี้ แล้วก็จะทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งเพื่อให้ครีมมันลงไปที่ชั้นผิว นี่ค่ะผึ้งทาไปแล้วนะ และเมื่อผิวผึ้งเมื่อทาเสร็จเรียบร้อยแล้วผึ้งก็จะตามด้วยรีโวตัวนี้ รีโวตัวนี้ ค่ะผึ้งอยากจะบอกว่ารีโวตัวนี้ก็คือว่านหางจระเข้สกัดบริสุทธิ์ 99.99% จากแอริโซนาหรือ USA นะคะ มองเห็นกันไหมเนี่ย เนื้อครีมก็จะใสๆนะคะเนื้อครีมก็จะใสๆ เข้มข้นมากไม่มีทางหล่นค่ะ เห็นใช่ไหม ค่ะนี่คือแพ็กเกจเก่านะคะนี่ใกล้หมดละ ครีมรีโวเพิ่งจะใช้หลังมูนะคะส่วนมูเนี่ยก็เอาง่ายๆคือช่วยให้หน้าขาวใสลดสิวลดกระลดฝ้ามีประสิทธิภาพมากๆค่ะส่วนรีโวนี่คือแพ็กเกจต่อจากกระปุกตะกี้นี้ เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นกระปุกที่2ของผึ้งนะ ผึ้งสั่งมาละแต่ยังไม่ได้เปิดใช้นี่ค่ะครีมเห็นไหม ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวหาให้ นี่ค่ะครีมก็จะออกใสๆอย่างนี้นะ เข้มข้นเข้มข้นค่ะและผึ้งก็อยากจะบอกว่า เมื่อเราทาโมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ตามด้วย รีโวเลยค่ะตามด้วยรีโว เดี๋ยวผึ้งทาให้ดูเพราะว่าตะกี้เนี้ยผึ้งทาครีมมูไปแล้ว รอให้มันซึมเข้าหน้าผึ้งก็เลยจะมาทาตัวนี้ตาม รีโวนี่ก็คือเอาง่ายๆก็คือสโลแกนของผึ้งนะก็คือทาตรงไหนตรึงตรงนั้นค่ะจริงๆค่ะช่วยยกกระชับผิวหน้านะคะช่วย เติมเต็มร่องน้ำหมากรอยตีนกา เนี่ยพี่เพิ่งทายันตาเลยนะเพิ่งทายันตา ไม่เป็นไรค่ะไม่แพ้ค่ะใครที่แพ้นะมาทาตัวเนี้ย รับรองค่ะ ไม่แพ้ เพิ่งทำคลิปนี้ทำกลางคืนนะคะเพื่อจะได้ทาครีมรีโวให้ทุกคนเห็นแล้วก็ ทาครีมมูทุกคนเห็นเพราะว่าครีมมูมันใช้สำหรับกลางคืน ผึ้งอยากจะบอกว่า คู่นี้มันดีมากๆมันแมทกันมากๆเลยค่ะ ครีมรีโวเอ้ยไม่ใช่ครีมสิมันว่านหางจระเข้รีโวตัวเนี้ย มันช่วยทำให้หน้าเราตึงๆทาตรงไหนตึงตรงนั้นนะคะทาหน้าอกหน้าอกก็ตึงจริงๆนะใครที่หน้าอก หย่อนหย่อนยันยานทาได้เลยค่ะทาได้เลยใครอยากจะเอาไปทาแขนทาขาก็ทาได้นะแต่มันอาจจะเปลืองนิดนึงนะคะและที่สำคัญนะคะครีมอีกแล้ว ว่านหางจระเข้รีโวตัวเนี้ย ถ้าคุณผู้ชายซื้อไปใช้นะ นี่เรื่องจริงค่ะเรื่องจริง พี่เอลี่ได้ส่งต่อมาว่าถ้าใช้ทาน้องชายนะมันจะช่วยปรับสภาพผิวน้องชายของคุณผู้ชายเนี่ย ให้ดูดี ดูดีอ่ะดูดีดูดีมีออร่านะคะก็คือไม่คล้ำนะไม่คล้ำนะ ประมาณนั้นแล้วลูกค้าที่เป็นผู้ชาย เขาก็สั่งไปแล้วเขาก็ใช้เขาก็บอกว่า สีผิวมันดีขึ้นจริงๆและที่สำคัญมันยังช่วยไปกระตุ้นขยายเส้นเลือดให้อวัยวะเนี่ย มันขยายไซส์ได้ด้วยนะจริงๆค่ะจริงๆค่ะโอเคจบจากเรื่องของผู้ชายไปแล้วกันนะค่ะเอาง่ายๆคือว่านหางจระเข้ตัวนี้ทาตรงไหนตึงตรงนั้นช่วยลดสิวได้ด้วยสิวที่เกิดจากแผ่นหลังเนี่ยก็สามารถแห้งและก็หลุดจากแผ่นหลังเราไปกลับมามีหลังเนียนสวยได้เหมือนเดิมนะคะนี่เรื่องจริงนะคะเพราะว่าลูกค้าที่ สั่งไปใช้เนี่ยเขาบอกอย่างนั้นจริงๆและเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาก็ทดลองใช้กันทั้งครอบครัวและมันก็ดีจริงและผึ้งก็ได้มาส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะค่ะใครที่มีครีมทาหน้าที่ดีๆอยู่แล้วก็ใช้ไปค่ะไม่เป็นไรค่ะหรือใครอยากจะลองใช้ของผึ้งก็ ผ่านผึ้งได้นะคะทางไลน์เดี๋ยวผึ้งทิ้งไลน์ไว้ให้เอาง่ายๆคือมูเนี่ยใช้สำหรับทากลางคืนเอาง่ายๆก็คือหน้าใสลดสิวลดกระลดฝ้า10 กรัมก็จะอยู่ที่490 บาทค่าส่ง30 บาทส่วนตัวรีโวตัวนี้มีแพ็กเกจใหม่นะคะ100 กรัมก็จะอยู่ที่850 บาทค่าส่ง30 บาทส่วน รีโวก็จะเนี่ยไซส์ขนาด50 กรัมก็จะอยู่ที่490 บาทค่าส่ง30 บาทเหมือนกันค่ะยังไงสนใจก็ทักได้นะคะ อย่างที่เพิ่งพูดไปตะกี้นี้ก็คือถ้าใครมีครีมดีอยู่แล้วก็ใช้ไปแต่ถ้าใครต้องการใช้ว่านหางจระเข้ ผึ้งแนะนำค่ะรีโวดีจริงๆค่ะ อะไรไม่ดีผึ้งไม่ใช้นะจริงๆค่ะและผึ้งมั่นใจค่ะผึ้งจะต้องใช้ไปตลอดชีวิตแน่ๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะอย่าลืมนะคะใครสนใจก็ทักผึ้งได้นะ หน้าเราดีมันก็แต่งหน้าง่ายขึ้นใช่ไหม เราไม่แต่งหน้าเมื่อหน้าเราดีมันก็สวย ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ